สวัสดีครับวันนี้ภูผาจะมาทำ ยักคิ้วข้างเดียวครับ แล้วก็ปิดตาแบบนี้ครับ แบบนี้ปิดตาข้างเดียวครับ แบบนี้ครับดูนี่ครับ นี่ยักคิ้วข้างเดียวนะครับ ไม่ใช่สองข้างนะครับดูอีกทีครับ เห็นยังครับถ้าภูผาทำได้ เพื่อนก็ไปฝึก เพื่อนๆก็ไปฝึกมาด้วยนะครับ ถ้าปิดตาข้างเดียวง่ายมากครับ นี่แบบนี้ แบบนี้ครับ มองได้ชัดเลยครับ นี่ครับ ไปครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ภูผาด้วยนะครับ ถ้า 10,000 ไลค์ภูผาจะมาทำคลิปสนุกสนุกให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ไปนะครับ บ๊ายบาย ฝากกดกระดิ่งนะครับ ไปครับ บ๊ายบาย